เปิดสมุดดู สัปดาห์ที่แล้วซิว่า เราเรียนเรื่องอะไรไป
ผมเรียนเรียนเรื่องบล็อกคำสั่งครับ
อ่าบล็อกคำสั่งบล็อกคำสั่งมีทั้งหมดกี่บล็อก ที่เราเขียนไปมีทั้งหมดกี่บล็อกคะ อ่าลองนับสิ
เก้าบล็อกครับ
อ่าเก้าบล็อกบล็อกที่หนึ่งคือกลุ่มบล็อกอะไร
เคลื่อนไหว
เคลื่อนไหวหรือ motion กลุ่มบล็อกที่สองคือ
รูปลักษณะ
อ่ารูปลักษณ์หรือรูปร่างใช่ไหมมีการเคลื่อนไหวอะไรพวกเนี้ยหรือ look อ่าภาษาอังกฤษคือ look บล็อกที่สามคือบล็อกอะไร
เสียง
เสียงหรือ sound เสียงเนี่ยเราก็ใส่เสียงเหมือนเราใส่เสียงแมวใช่ไหมคะ อ่าบล็อกต่อไปคือบล็อกอะไร
เหตุการณ์
เหตุการณ์หรืออีเวนต์เหตุการณ์ก็คือเมื่อคลิกธงเขียวใช่ไหมทำไมเราต้องใส่เมื่อคลิกธงเขียว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะให้มันเริ่ม เริ่มเล่นใช่ไหมคะ
มันจะมันจะได้รัน
เออ มันจะได้ run โปรแกรม อ่ะต่อไป
ควบคุม
ควบคุมหรือ control อ่ะบล็อกต่อไปคือบล็อกอะไร
ตัวจับ
ตัว
อ่ะตรวจจับหรือ sensing ตรวจจับก็อย่างเช่น
เซนเซอร์
ถ้าเมาส์เนี่ยไป เจอกับตัวละครอะไรเงี้ยก็ให้มัน
กด
เออให้มันเป็นยังไง ให้มันมีคะแนนหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นเราเล่นเกม ลูกบอลเนี่ย ถ้ามันไปเจอกับตัวอะไรก็ให้มันมีคะแนนอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะได้ทำเกมต่อไป อ่ะต่อไปอะไร
ตัวดำเนินการ
อ่ะตัวดำเนินการหรือ operator อ่ะต่อไปตัวอะไรคะ
ตัวแปร
อ่ะตัวแปร ตัวแปรเนี่ย เราจะทำในเมื่อก็ต่อเมื่อเราจะสร้างเกม อย่างเช่นเกมบวกเลข เราก็จะสร้างตัวแปร อ่า เราก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมา ตัวแปรคะแนน ตัวแปรตัวเลขอะไรเงี้ย
ก็คือเวลาเราชนะเราก็จะได้คะแนน
อ่าใช่ เวลาเราตอบถูก เราชนะเราก็จะได้คะแนน อ่ะอันสุดท้ายคืออะไรคะ
บล็อกของฉัน
อ่าบล็อกของฉัน อย่างเช่นเราจะเพิ่ม
บล็อก
บล็อกปากกาอย่างเงี้ย ปากกาก็คือเอาไว้วาดวาดรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย
ห้าเหลี่ยม
เออห้าเหลี่ยม เดี๋ยวเราก็จะได้ทำ
เหลี่ยม
อ่ะดูใบงานซิคราวที่แล้วครูให้ทำใบงานเกี่ยวกับอะไร
นี่
ใบงานอะไรกำหนดอะไร
แมว
กำหนดทิศทาง
กำหนดตำแหน่งใช่ไหมคะ
ของ
อ่ากำหนดตำแหน่งของ
ฉัน
อ่าของแมวนั่นแหละครูก็จะให้ ให้ตำแหน่งของแมวมาแล้วให้นักเรียนบอกตำแหน่งว่ามันอยู่ตรงไหน ตำแหน่งมีแกนแนวนอนเรียกว่าแกนอะไร
แนวตั้ง
แนวนอนเรียกว่าแกนอะไร แกน x ใช่ไหม
X ใช่
แนวตั้งคือแกน
Y
อ่าแกน y เราได้ทำไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เนี่ย เราก็จะมาทำต่อ แต่วันนี้ครูจะให้ครูให้ตำแหน่งมา และจะให้นักเรียนเนี่ย ให้นักเรียนสร้างตัวละครขึ้นมาสามตัว
แล้วเขียนไว้
อ่า แล้วก็เขียนโค้ด
ไม่รู้
เขียนโค้ดคำสั่ง โค้ดก็คือเมื่อคลิกธงเขียว แล้วเราจะให้ตำแหน่งของตัวละครเนี่ย เราต้องใส่อะไร คำสั่งอะไร ไปที่ใช่ไหม ไปที่ x หรือ y แล้วเราก็ใส่ ตำแหน่งลงไป อ่ะ เดี๋ยวคุณจะให้นักเรียนเปิดคอมพิวเตอร์และทำ
เฮ้ยปกติ
หมดแล้วครับ หมด
ราคา
อุ้ย
โอ้ไงโอ เอสเสร็จแล้ว
อ่า ตอนนี้ให้นักเรียนลองเข้า ลองคลิกที่กลุ่มบล็อกรูปลักษณ์สิรูปลักษณ์สีอะไร กลุ่มบล็อกรูปลักษณ์สีอะไร
เมื่อ
อ่า สีม่วง นักเรียนลองเอาคำว่า เปลี่ยนฉากหลังสิเปลี่ยนฉากหลังเนี่ย
เปลี่ยนฉาก
อ่า แล้วให้นักเรียนไปเอาฉากหลังมาหนึ่งอัน
เปลี่ยน
เอาฉากหลังอะไรมาก็ได้
ว่าต้องเอา
อ่ะ
ต้องเอา
เนี่ย
ดำเนินการมาไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง เอาคำว่าแค่เปลี่ยนฉากหลังมาก่อน เนี่ย เวลาเวลาเราเล่น อ่ะ ให้เรียนไปเอานี่มาด้วย เมื่อคลิกธงเขียวเนี่ย เมื่อคลิกธงเขียว หาฉากหลังมาหนึ่งฉาก อ่ะ ลองครูลองคลิกนะ ลองซิว่ามันจะเป็นยังไง เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว เนี่ย เมื่อคลิกเนี่ย ตอนแรกมันเป็นพื้นหลังสีขาวใช่ไหมคะ เวลาเราเขียนว่าเปลี่ยนฉากหลังเป็น เราก็เลือกว่าเราจะให้เปลี่ยนฉากหลังเป็นอะไร ฉากหนึ่ง ฉากหนึ่งมันก็จะเป็นสีอะไร
ค่ะ
อ่า สีขาว เนี่ย เปลี่ยนฉากหลังเห็นไหม อ่าเราฉากต่อไป เดี๋ยวครูลองเอาคำว่าฉากต่อไปมาใส่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นยังไง อ่ะ เราคลิก ไปสิในฉากต่อไปมันก็เปลี่ยนเป็นสีนี้ นักเรียนลองคลิก นักเรียนลองเอาเมาส์ไปคลิกที่คำว่าฉาก ฉากตรงเนี้ย คลิกแล้วก็มาที่คำว่าฉากหลัง ฉากหลังตรงใกล้ๆโค้ด นักเรียนจะสังเกตว่าฉากหลังจะมีอยู่สองอย่าง ก็คือฉากสีขาวและก็ฉากที่เรากำหนดให้มัน
ว่าตรงไหนครับ เอามา
คลิกฉาก คลิกตรงนี้ คลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วมาที่คำว่าฉากหลัง เนี่ยฉากหลังข้างบน ข้างบนเนี่ย อ่านักเรียนก็จะเห็นว่ามันจะมีอยู่สองฉากที่เราเลือกมา ได้ไหม เจอไหม
เจอครับ
เออ
มีภาพ
เนี่ยก็คือฉาก วันนี้เราจะมีการเปลี่ยนฉากและเปลี่ยนรูปร่างตัวละคร อ่ะต่อไปฉากหลังเสร็จละนักเรียนลองไปที่คำว่าลุกหรือเคลื่อนไหว ไม่ใช่ motion หรือเคลื่อนไหว เราจะให้เอาคำว่าหันมา หันสิบห้าองศา แล้วลองเล่นดูว่าแมวนักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงไหม เนี่ยเห็นไหมมันก็จะหันสิบห้าองศา หรือเราจะหันสี่สิบห้าองศาเนี่ย แมวมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆอะ
ว่ามันไม่ขึ้นครับ มันไม่ขึ้นครับฉากหลัง
ฉากมันไม่ขึ้นเหรอ ไหน
ต้องไปเปลี่ยนเลยเหรอ
เรายังไม่ได้เอาฉากมาเลยเนี่ย เราต้องเลือกฉากมาหนึ่งฉาก สมมติเลือกหนึ่งฉากใช่ไหม แล้วเราก็ลองเปลี่ยนฉากเนี่ยมันก็เปลี่ยนสีขาวเห็นไหม
ครูครับ
เออ
ครูครับมานี่หน่อยครับ
นะ อะไร
ไอ้
ครับมันไม่ยอมมาครับ
อ้าวสครับหายไปแล้วเธอต้องเข้าใหม่ ถ้าฉันไม่มีบล็อก
ต้องแต่งใช่ปะ
ก็เข้าใหม่
เลือกมาอันนี้ภาพเขียนอะ เขาเขียนอะ
อ่าต่อไปเราจะให้แมวเดิน แมวเดินและเปลี่ยนรูปร่าง
แล้วตรงไหนวะ
เดินต้องไปตรงไหนคำว่าเคลื่อนที่อยู่กลุ่มบล็อกอะไรคะ
ก็ดีแล้ว
เคลื่อนที่อยู่กลุ่มบล็อกอะไร
แล้วเขาตรงไหนวะ
เคลื่อนไหวครับ
เคลื่อนไหวอ่ะเคลื่อนที่เรามาที่เคลื่อนที่ และไปที่คำรูปลักษณ์เปลี่ยนคำว่าชุดถัดไปชุดถัดไปก็คือ
อ๋อ
จะเปลี่ยนท่าทางของตัวละครอ่ะคุณลองเล่นสิ เห็นไหมเวลาตัวละครเดินสังเกตตัวละครเป็นยังไง
แมว เดิน
เดินแล้วเป็นยังไงต่อ
เดินตาขา
เดินและเปลี่ยนรูปร่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่านักเรียนลองทำสิ
ของผมก็เปลี่ยน
นักเรียนไม่จำเป็นต้องเอาแมวนักเรียนเอาตัวอื่นก็ได้นักเรียนลองดูว่า
เออนี่เออ
ตัวละครที่นักเรียนเลือกมาเนี่ยมันเปลี่ยนท่าทางตามที่เรากำหนดไหม
แมวผมวิ่งหนี
เออ
ผมก็เป็นลูกโป่งเหมือนกันครับลูกโป่งเหมือนกัน
อ่ะ เมื่อเริ่มต้นครูจะให้แมวเนี่ยมาอยู่ตำแหน่งกึ่งกลาง x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับศูนย์แมวจะมาอยู่ตำแหน่งกึ่งกลางเห็นไหม
เอ้ยตัวใหญ่เกิน
เนี่ยแมวก็จะเดินแมวแมวเดินไปไหนไม่ได้เพราะว่า fix มันให้อยู่แค่ศูนย์ศูนย์ไม่งั้นต้องออก
ร้อนแม่งโคตรใหญ่เลย
อ่ะลองเล่นดูเนี่ยเห็นไหมแมวก็จะเดิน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 ไปเรื่อยๆอ่ะของนักเรียนทำได้ไหม
เอ้ยมันโดน คู่ขา
กูต้องไปตกแต่งเลยแหละ
ได้ไหมไหนลองสิลองเล่นสิ อ่าโอเคเห็นไหม มันก็จะเคลื่อนที่แล้วก็เปลี่ยนรูปร่างให้นักเรียนจำบล็อกคำสั่งและโค้ดด้วยว่าทำยังไง
เจ้าหญิงเจ้าหญิงในความสงบ
อ่าต่อไปให้นักเรียนดูแบบฝึกหัดที่ครูให้ แบบฝึกหัดที่หนึ่งชื่อเรื่องว่าอะไร
เรื่องสลับร่างจะ
สลับร่างสอง
สร้าง
สร้างอะไร
สร้าง
สลับร่างสร้างฉากใช่ไหมสลับร่างก็คือตัวละครมีการเคลื่อนไหว ฉากนักเรียนก็เรียนไปแล้วอ่ะคำชี้แจงเรียนอ่านที่คำชี้คำชี้แจงว่าอะไร ให้อะไรคะ
ให้นักเรียนเลือก
ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องอ่ะข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไรค่าอะไรคะ
อ๋อ ถ้าตัวละครอยู่ในตำแหน่งต่อไปนี้
อ่ะตัวละครที่หนึ่ง ถ้าสมมติว่านักเรียนเอาตัวละครที่หนึ่งเป็นแมวก็ให้นักเรียนเขียนคำว่าแมวไว้ข้างหลังด้วยวงเล็บแมวเงี้ยอ่ะตัวละครที่หนึ่ง x x คือแนวอะไร x คือแนวอะไรคะ
แนว
แนวอะไร
แนวตั้งครับ
ไม่ใช่ x คือแนว
เหนียว
x คือแนวนอน y คือแนว
ตั้ง
ตั้งอ่ะตัวละครที่หนึ่ง x เท่ากับเท่าไหร่
ลบสองลบสอง
อ่ะลบสองร้อย y เท่ากับ
หกสิบ
อ่าตัวละครที่สอง x เท่ากับ
ร้อย
หนึ่งร้อย y เท่ากับ
ยี่สิบ
อ่าลบยี่สิบตัวละครที่สาม x เท่ากับลบ
ห้าสิบ
ห้าสิบ y เท่ากับลบ
ยี่สิบ
อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเอาตัวละครไปกี่ตัว
สาม
สามตัว อ่าลงมือทำ
ใช้หน้าปกหลังก็ได้ไหมครับ
สามคน
เออใช้ปกหลังเลยก็ได้ฉากหลัง
อ่ามีใครสงสัยไหม ถามได้นะ
ผมไม่สงสัยแต่ผมสงสัย
อ่านักเรียนดูลิงของคุณเนี่ยมันตัวใหญ่มากคุณต้องการให้มันตัวเล็กคุณต้องไปที่ไหนรู้ไหม ให้ไปที่ขนาดอ่ะคุณจะกำหนดให้มันแค่หกสิบเห็นไหมมันก็จะย่อลง
เปลี่ยนฉากก่อน
อ่าได้มาสามตัวแล้ว ตัวละครตัวแรก ครูให้มันเป็นตัวละครตัวแรก x เท่ากับเท่าไหร่อ่าอันดับแรกเราต้องเอาบล็อกอะไรมาใส่ก่อน
โบด้วย
เอาบล็อกอะไรมาใส่ เหตุการณ์ใช่ไหมแล้วเอาบล็อกไหนเมื่ออะไรคะ เมื่ออะไร เมื่อคลิกธงเขียว เราจะให้มันอยู่ตามตำแหน่ง x และ y ที่เรากำหนดเราต้องไปที่ บล็อกอะไร
เอ่อ
บล็อกอะไร
เคลื่อนไหว
อ่าเคลื่อนไหว แล้วไปที่อะไรคำสั่งอะไรโค้ดคำว่าอะไร ไปที่ใช่ไหม อ่า
แล้วก็ตรงสุดท้ายเป็น
ตัวละคร
ใส่ ว่าเลยอันสองคือช้างเลยอันสามคือหมา
อ่าดูดูบนจอ ถ้าตัวแรกใส่ตัวที่สองต้องใส่โค้ดไหม
ใช่
อ่าต้องใส่ทุกอัน
ผมใส่ทุกอันแล้วครับ
ตัวละครที่สองอ่ะครูกำหนดให้เป็นสุนัขเป็นหมาหมา ตัวที่สามของครูเป็นลิง อ่าดูอ่าเนี่ยตัวละครของใครได้ตำแหน่งเหมือนครูบ้าง
ผม
เออ วาดลงไปครับวาดลงไป
ผู้ตำแหน่งของมันอยู่แต่แบบ
แล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยทำไมตำแหน่งเธออยู่ตรงเนี้ย ไหนอะใส่
เขียนผิดหรือเปล่า
ลบนะคะ ลบใส่ลบด้วยค่ะ นักเรียนอย่าลืมใส่เครื่องหมายลบด้วยนะคะ อ่ะได้หรือยังเราอะ
ลบลบลบ
เราวาดอยู่ตรงไหนตรงนี้เหรออ่ะ
แต่ผมมัน
ดินสอไม่มีเหรอ ฮะเอาดินสอวาดสิ
วาดปากกาเลยนะครับผมวาด
ฮะ
วาดได้
ก็ใส่ให้มันเหมือนกันไง ตัวที่สามไหนใบงานเธออยู่ไหน
ว้ายสองเต่า
ตัวเนี่ยลบสองร้อยเธอใส่ไปหรือยังอ่ะใส่แล้วตัวที่หนึ่งเธอเขียนด้วยมันคือตัวอะไรใส่ข้างหลัง ตัวที่สองก็คือเป็ดนะนี่ตัวที่สาม เนี่ยลบห้าสิบคือตัวที่สามใช่ไหมตัวที่สองของเธอเธอเนี่ยต้องใส่เท่าไหร่ x เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อย y เท่ากับลบยี่สิบอ่ะทำ
โอ้โห
ทำไมแมวหัวมันเล็กนิดเดียวเลยอะ
อ๋อ
เออ มาได้ไหมคะ อ่า เวลานักเรียนเขียนโค้ดหมดแล้วนักเรียนอย่าลืมกดที่ธงเขียวไม่งั้นมันจะไม่เปลี่ยนตำแหน่งให้นักเรียน อ่าตัวที่สามอยู่ไหน อ่าอันไหนก็ได้อ่ะ อ่าทำสิเร็ว ตัวแรกแมวใช่ไหมแมวหรือลิง ไหนละลิงเธออะ
ตอนแรกผมเขียน
หลังจากที่ทำข้อหนึ่งเสร็จแล้วให้เรียนทำข้อสองแล้วเขียนโค้ดตามคำสั่งหลังจากนั้นบอกผลลัพธ์ว่ามันเป็นยังไง ไปได้ไหม ทำไมไม่ได้อะ ตัวที่หนึ่งคืออะไรลิง ลบอะไรคะลิง
ลพบุรีครับ
แมวเออแมวลบ
บุรีครับ
สองร้อย y เท่ากับเท่าไหร่หกสิบ อ่าคลิก ต่อไป ค้างคาวใช่ไหม หนูก็ใส่ไปสิลบเท่าไหร่เออ x เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อยใส่สิคะ
แม่พูดเล่นกลางหัว
y เท่ากับ y เท่ากับเท่าไหร่
ผีเสื้อมันอยู่
ลบเท่าไหร่คะ
ใช่ไหม
อ่าใส่ลบด้วย อ่าลองคลิก
ใช้ตัวละครที่เยี่ยมยอด ในการรักษาโรคภัย ไข้เจ็บ
ลบหนึ่งร้อย
และตัวต่อไปเราจะสร้างตัวอะไรเฮ้ยคนหรือสัตว์หรืออะไร ยักษ์ยักษ์ เอานี้ได้ไหม มอจ้า มาชื่อนะ
เอาลูกบอลดีเนาะ
วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรไปบ้าง
เรื่องเออ
กำหนดอะไรไปบ้างกำหนดตำแหน่งใช่ไหม
กำหนดตำแหน่ง
ตำแหน่งของตัวละคร โดยเราใช้บล็อกอะไร บล็อกคำสั่งอะไร
นกคำสั่ง
คำสั่ง
สลับด้าน
เออไม่ใช่
ใช่เหรอบล็อกคำสั่งมีแปดบล็อกเนี่ยมีบล็อกคำสั่ง
เคลื่อนไหว
อ่า เคลื่อนไหว
แล้วก็กำหนดทิศทาง
อ่ากำหนดทิศทางให้ตัวละคร เคลื่อนไหว บล็อกเคลื่อนไหวเนี่ย เวลาเราให้ตัวละครเดินเราใช้บล็อกอะไร เคลื่อนไหวเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าเราจะเปลี่ยนฉากเปลี่ยนตัวละคร เปลี่ยนการเคลื่อนไหวของตัวละครล่ะ เปลี่ยนท่าทางเราใช้บล็อกคำสั่งอะไร
เอ่อ
เปลี่ยนท่าทางเราใช้บล็อกคำสั่งอะไร
รูปลักษณ์ครับ
รูปหลัก
รูปลักษณ์ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า
เราไปล้างคนครับ
ชั่วโมงอาทิตย์หน้าครูจะให้การบ้านนักเรียน ให้นักเรียนเนี่ยไปแต่งนิทานสั้นมา โดยให้มีตัวละครสามตัวขึ้นไป ไปแต่งมาว่านิทานเรื่องเนี้ยคือนิทานเรื่องอะไร ตัวละครตัวเนี้ยจะพูดว่าอะไร ส่งเสียงอะไรเนี่ยให้นักเรียนเขียนใส่ในสมุดมาเข้าใจไหมคะ และอาทิตย์หน้าให้มาส่งเพื่อที่เราจะได้มีนิทานสร้างในโปรแกรม Scratch เข้าใจไหม
ครับ
อ่า อาทิตย์หน้าให้เอามาส่งนะ
ครับ
ให้ทำอะไรให้ทำอะไรอาทิตย์หน้า
แต่งนิทานครับ
อ่าแต่งนิทานตัวละครกี่ตัวขึ้นไป
สามตัว
อ่าสามตัวขึ้นไปนักเรียนจะเอาแบบอยู่ในโลกอวกาศ หรือว่าในทะเลหรืออะไรก็ได้
นี่แบบนี้ได้
จะเอาเป็นสัตว์หรือจะเอาเป็นคนก็ได้ แล้วเราจะมาสร้างนิทานกันอาทิตย์หน้า โอเคไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะ
อ่า โอเค วันนี้ถ้างานใคร